สวัสดีค่ะ วันนี้เล็กจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปเก็บผักนะคะ เล็กจะพาไปตามหาผักตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ผักชีล้อม ภาษาไทยนะคะ ผักชีล้อม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผักชีล้อม สวีเดนเขาเรียก ชิสกูร์ค่ะ ชิสกูร์ เราจะเก็บมาทำ อ่า ภาษาสวีเดนเขาเรียก ogräspesto ค่ะ เล็กจะผสมกับ ผักเสี้ยนแล้วก็กระเทียมป่าด้วยค่ะ สามตัว แล้วแล้วเล็กก็จะทำให้เพื่อนๆดูว่ามันกินกับอะไรบ้าง แต่ว่ามันกินกับพาสต้าหรือว่าสปาเกตตี้ก็ได้ แต่วันนี้เล็กจะทำให้ดูในการกินแบบขนมปังนะคะ แล้วก็จะทำอ่อมไก่ให้ดูผักชีล้อมกับอ่อมไก่อร่อยมากๆ เราไปเก็บผักกันเลย สวัสดีจ้า วันนี้เล็กสิพามาเลาะเก็บผัก เก็บผักไปเฮ็ดแกงอ่อมพี่น้อง หากินเลาะๆบ้านเนี่ย หากินเลาะๆบ้านเลาะเนี่ย มันมีผักอยู่หม่องนี้ ให้งะในต้นไม้ต้นนี้ เสียงนก นี่พี่น้อง อ่อนๆ ชิลี่อย่ามาเหยียบ มาหน่อยมันมาเหยียบ อันนี้ ผักผักอันนี้สวีเดนเขาเอิ้น ชิสกูร์ แต่ว่าคนไทยเพิ่นเอิ้นผักชีล้อมพี่น้อง อัน มันเอาไปเฮ็ด อัน เฮ็ดซอสกิเอ่บ่แม่นซอสดอกมันเป็นอันคือจั่งกินกับขนมปังนะพี่น้องแต่ว่าเอาไปผสมกันกับผักเสี้ยนเดี๋ยวเล็กสิเฮ็ดให้เบิ่งนำมื้อนี้ เฮ็ดอันผักเสี้ยนไปเก็บมาแล้วมีอยู่แช่ไว้ในตู้ขาดแต่อันนี้เดี๋ยวสิเอาไปปั่นแล้วกินกับขนมปังเอาอันนี้ไปปั่นกับผักเสี้ยนกินกับขนมปัง แล้วก็เอาผักชีล้อมไปเฮ็ดแกงอ่อมไก่พี่น้อง นี่เงาไม่เงาเดียวก็สิพอกินอยู่ดอกคิดว่า เก็บเอาแต่อันอ่อนๆมัน อืม ดอกไม้ งามคักพี่น้อง ดอกมัสกรูด เดี๋ยวให้มันแดดคักๆมันดอกหลายๆเล็กสิพาไปเก็บคือกัน งามคัก นี่จ้ะพี่น้อง เก็บน้อยเดียว คราวเดียวได้หลายเติบ นี่พอเก็บพอกินแล้ว เล็กก็บ่ได้เก็บไกลดอกค่ะ เก็บแถวบ้าน สนามหญ้าแถวบ้าน เบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง บรรยากาศเล็กเคยถ่ายหลายรอบแล้วล่ะ แต่ว่าเบิ่งมันก็ม่วนไปอีกแบบ เดี๋ยวเล็กสิพาไปต่อการเฮ็ดกับข้าวจ้ะ เดี๋ยวไปไปเบิ่งเฮ็ดกับข้าวต่อกันเลยจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆ เล็กจะพาทำอ่า ogräspesto นะคะ ซอสสปาเกตตี้ แล้วก็เอ่อกินกับขนมปังค่ะ แต่วันนี้เล็กจะพิเศษหน่อย เล็กจะใช้ผักสามตัวเลยค่ะ มีกระเทียมป่า ผักเสี้ยน ผักชีล้อมค่ะ กระเทียมป่าสวีเดนชื่อว่า ramslök อันนี้ผักเสี้ยน löktrop ผักชีล้อม ชิสกูร เดี๋ยวเราหั่นผักกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ ผักเราหั่นเสร็จแล้วแบบนี้รวมกันสามอย่าง สองร้อยกรัมค่ะ เล็กชั่งดูแล้ว สองร้อยกรัม เสร็จแล้วเรามาปั่นกันเลย วันนี้เล็กจะใช้ ม่านเดิล หรือว่า เอ่อ เม็ดเมล็ดอัลมอนด์ค่ะ เมล็ดอัลมอนด์ เดี๋ยวเราปั่นเมล็ดอัลมอนด์กันเลย เมล็ดอัลมอนด์ที่ใส่เมื่อกี้เนี่ย หนึ่งดิซิลิตรอันนี้นะคะ เล็กลืมบอก เดี๋ยวเรามาใส่ผักแล้วก็ปั่นต่อกันเลยค่ะ เราใส่ผักลงไปเราก็ใส่ น้ำมัน น้ำมันมะกอกค่ะ น้ำมันโอลีฟ ใช้สองดิซิลิตรค่ะ เดี๋ยวเรามาปั่นต่อ นี่ค่ะ พอเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ เรามาใส่ผสมรวมกันกับ ชีสฝอยนะคะ สองดีซิลิตร ใส่น้ำมะนามะนาวค่ะ สักครึ่งลูกมะนาวใหญ่ ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่พริกไทยด้วยค่ะ หนึ่ง สองช้อนชา คนผสมให้เข้ากัน นี่ค่ะ ผสมเข้ากันแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเราจะเอาไปกินเราไปใส่บนขนมปังที่อุ่นๆจากเตาก็อร่อยค่ะ แล้วก็เอาผสมกับเส้นสปาเกตตี้ พาสต้าพวกนี้อร่อยค่ะ นี่แหละค่ะ ogräspesto หรือว่าซอสสปาเกตตี้ หญ้าตามสวนตามป่า เนี่ยจะอบขนมปัง ให้มันห่อน ให้มันร้อนๆจักหน่อยจ้า ขนมปัง อบแล้วร้อนๆนะคะ แล้วก็เราก็ใส่ ไอเนี่ย ogräspesto ไอซอสไอผักชีล้อม ผักเสี้ยน ใส่ลงไปไม่ต้องมากใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ เล็กใส่นิดเดียว นี่จ้า ก็จะได้หน้าตาสวยๆแบบนี้ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะนี่จ้า เล็กจะพาทำอ่อมไก่ใส่ผักชีล้อมนะคะ เนี่ยผักชีล้อม ก็มีไก่นิดนึง เล็กทำไม่เยอะค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงแล้วก็ตั้งไฟ แล้วเราก็มาตำพริกกันเลย มีพริก เล็กชอบกินเผ็ด เล็กเลยใส่เยอะ มีพริก มีตะไคร้แล้วก็มีขมิ้น เล็กตำใส่กันเลยค่ะ ใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือนิดนึง ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่รสดี ประมาณเนี้ย แล้วก็ตำเลยค่ะ ตำ ตำพริกเสร็จเลยก็ใส่เลยค่ะ ง่ายๆของบางอย่างก็อาจจะไม่ได้สดนะคะ เล็กไม่ได้อยู่เมืองไทย บางทีมันก็ต้องเอาของแช่แข็งมาทำ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปคนมันมากนะคะ นี่ค่ะ หม้อมันเดือดแล้ว เราก็คนดูนิดนึงได้ มันเดือดแล้ว รอให้ไก่มันสุกนิดนึงแล้วเราก็ใส่น้ำเพิ่มค่ะ เราใส่น้ำเพิ่มนิดนึงค่ะ นิดเดียว ได้แล้ว ต้มต่อให้เดือด นี่ค่ะ เราเอาน้ำมาเพิ่มนิดนึงค่ะ เรามาปรุงกันเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านิดนึง เดี๋ยว น้ำปลาร้านิดนึง ชิมดูก่อน อืม น้ำปลานิดนึง ชิม ชิมเอานะคะ หลักการชิม อืม อร่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักเลย ใส่ผักชีล้อมลงไป นี่ ใส่ต้นหอม ต้นหอมซอย ใส่ใบแมงลักถ้ามี เล็กมีแต่แบบแช่แข็งอะค่ะ เล็กก็ใส่ลงไปด้วย หน้าตาน่าทานมากเลย อืม อร่อย ออกหวานหวานหวานผักหรือเปล่าไม่รู้ อืม แซ่บ นี่ค่ะ อ่อมไก่ของเรา หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ การเก็บผักป่ามาทำอาหาร เล็กทำแกงอ่อมไก่กับ ขนมปังหน้าผัก ถ้าคลิปนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเล็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ